ยี่สิบสองคะแนนอ่ะยี่สิบสองคะแนน ไม่มีการพูดต่อนะไม่มีการพูดต่อคะแนนนะ ยี่สิบสองคะแนนยี่สิบสองเลยนะ เอ้ยเอ้ยเพชรตกลงตาย เฮ้ยเฮ้ยเพชรตกไปตาย
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวยัง ยัง อีกแล้ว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 
เฮ้ยลงไปลงไปลงไป
เวลาลงไปอ่ะ
มันลอยอ่ะ
อุ้ยลงได้
หลบได้เหรอ
จะ
รถไฟรถไฟรถไฟ
ตับ แล้วก็ต่อไปข้างบน
ข้างบนเอ้ยข้างล่าง
ต่อไปก็ข้างล่างต่อไปก็ข้างล่าง
ข้างล่าง
เอ้ยลงมาเร็ว เอ้ย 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 แข่งฉันนะ ยี่
อ่ะ ให้เวลาสู้
เล่นเร็วเล่นเมื่อไหร่จะเล่น เองจะตกแล้วนะ อย่าล้อมีตก ดีกาชัด
นี่คือตีนกาของเจ้า ยับ
ๆอย่าโดน
ยับแกต้องตายกันต่อสู้ที่ดูเดือด ต่อสู้
โอ้
ฮ่า
ย
ตาย
แต่เองชนะ
ใช่เราชนะแล้วข้าเป็นพระราชา
ให้เอง
ลิเวอร์พูลพระราชาลิเวอร์พูล